อยากรู้ว่าเมนูอะไรบ้างอร่อยแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาครับ เป็นไก่อบโอ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะร้านไก่อบโอ่งค่ะ
นะฮะ
โอ้นี่ไม่เหลือให้พี่เลยใช่ไหมเนี่ย
กาดข่วงเมืองน่านกันดีกว่าไปลุย เอาละคุณอ้วนน้องเพลมบอกเลยว่าร้านแรกเมนูเด็ดสวัสดีครับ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 นะฮะไม่ใช่อะไรที่ไหนเป็นไก่อบโอ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะร้านไก่อบโอ่งค่ะ
นะฮะ ความพิเศษของร้านมีอยู่ตรงไหนอ่า
พิเศษของเราคือโอ่งค่ะโอ่งค่ะ
โอ่ง
และความนุ่มหอม
อ่า
เราใช้เตาถ่านค่ะ
ก็คือเอามาอบกัน
อย่างนี้
ชัดๆเลย
อย่างนี้ถ้าเราเรียกว่าไก่อบตุ่มได้ไหม
เอาแล้วแต่คุณ
อันนี้อยู่ที่พี่อ้วนเลย
เออ มีส่วนผสมในการอบเครื่องเทศหรือเครื่องปรุงอะไรพิเศษกว่า
อ่ะ ของเราจะเป็น
ที่อื่นไหม
มะแขวนค่ะ
คืออะไรครับ
มะแขวนเป็นสมุนไพรทางเหนือเราดมได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นกลิ่นสมุนไพรแท้เลยเป็นกลิ่นสมุนไพรแท้ๆอ้วนอ้วน
อืม หอมหอม
อืม
ให้คุณผู้ชมดูหน่อย
นี่ครับ
นี่มะแขวนถือว่าเป็นสมุนไพร
หอมดีครับ
ค่ะ
แต่คือเป็นเฉพาะของทางภาคเหนือ
ใช่ค่ะ
นะไก่ก็จะมีความหอมเฉพาะแบบของทางภาคเหนือเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าไปกินในกรุงเทพไม่มีกลิ่นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ต้องมาที่นั่นที่เดียวเท่านั้นค่ะ ทั้งหมูและไก่
นี่แล้ว ต้องบอกเขาอ้าวอ้วน
อ้าวพี่อ้วนห้าร้อยเมื่อกี้
ขาขาด
พี่ต้อง
ไม่
อ้วน
ใช้อันนี้เลย
คือคือตัวหนึ่งเนี่ยมันร้อยหกสิบบาทไง
อ่า
ก็เลยจะเอาแค่ขา
นี่ นี่ไงอันนี้คือถือเป็นเอกลักษณ์ทางพาณิชย์ที่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่
ครับ
แสดงว่านุ่มมากเลยนะเนี่
ทำตามของกรมการค้าภายในเลย
ใช่
ยแบบ
เขาก็ปิดราคาไว้เลยไม่ต้องให้อ้วนมาถามว่าเท่าไหร่อ้วนเห็นเลยว่าร้อยหกสิบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะร้อยหก
ครับ
เอาตัวที่อ้วนเขาทำขาขาดเนี่ย
สิบค่ะ
พี่
เนี่ย
เอามาชิมหน่อย
อ้วนบอกจะเอาแค่นี้
เอามาชิมหน่อยดีกว่าเออ
นี่ไงให้รู้ว่ามันนุ่มขนาดไหนไง
อ่า
โอ้โหนะ
คีบนิดเดียวนี่ขาหลุดเลยนะ
นี่
อ่าเอาให้แค่นี้เหรอ
เอา
พี่คะพี่เรียก
เอาก็อ้วนเอาแต่ขา
ก็พี่จะเอาแค่นี้ไง
ครับอันนี้อันนี้
โอ้ควันขึ้นเลย
อ่าน้องพีเอ็ม
ลองก่อนเลย
อ่ะ
โอ้นี่ไม่เหลือให้พี่เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่านี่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 เฮ้ยมันมีน้ำจิ้มด้วยอ้วน
น้ำจิ้มมะขามค่ะนี่น้ำจิ้ม
โอ้ยน้ำจิ้ม
อือหือ
มะขามสูตรเราทำเอง
มะขาม
อือ
ค่ะ
เออก็ก็คือจะมีความฉ่ำ
วัน
อ่า
อ่าเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้ม
ถ้าใครมาตลาดกาดข่วงเมืองน่านก็จะเห็นชัดเลยเพราะมีโอ่งสองใบอยู่หน้าร้านเขาเลยก็จะได้เห็นการอบกันแบบสดๆนะฮะ
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ
นี่ ช่ำๆช่ำๆเราเราเราอบประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณ
ตรงมือร้อนแต่ในปาก
หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่ง
ประมาณ
ไม่เท่าไหร่
ชั่วโมง
ครับทั้งทั้งหมดอ่ะสิบตัว
สามารถใส่เข้าไปในโอ่งได้ทีเดียวสิบตัว
ครับประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ่านะฮะเอาเป็นว่าร้านแรกเมนูเด็ดต้องชิม confirm ไหมคุณอ้วนอร่อยป่ะ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะ
น้องน้องพรีมโอเคเลยไหม
นุ่มนุ่มมาก
น้ำจิ้มก็เด็ดมาก
น้ำจิ้มมะขามด้วยนะฮะ ร้านแรกเลยนะฮะอ่ะแม่ฝากร้านหน่อยดีกว่า
ค่ะ ร้านไก่อบโอ่งล้านนาไทยค่ะ
อ่า
ของเราเป็นสูตรมะแขวนและน้ำน้ำจิ้มเฉพาะคือน้ำจิ้มมะขามรสเด็ดค่ะ
นะเดินมาทางต้นตลาดเลยใกล้ๆถนนเลยมาเจอแม่ก็ได้นะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ สี่แยกไฟแดงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับไปอ้วนน้อง